มื้อนี้มาตามแม่อ่อนศรีงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยสองคนนั่งอยู่ฝ่ามือเพิ่นเลขออกหาสองแม่นอีหลีแม่อ่อนศรีกับเลขหลวงพ่อวัดป่าให้สองหาตัวเดียว แม่นปันจับว่านว่างเลขหลวงพ่อแม่นคักแม่นคักแน่เลขแม่อ่อนศรีกับแม่นคือกันอ้าวแม่นทั้งสองคนงวดนี้ให้มาแล้วเลขตามเพิ่นเป็นตัวใดลองไปติดตามได้เลยค่ะ
ซื้อที่ว่าซั่นสิสิจื่ออยู่บ้าน
ครับ อ่ะสวัสดีครับแม่ออนสี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ อ่าแม่ออนสีคือฝันแม่นเรื่องหลวงพ่อกับแม่นครับหลวงพ่อมาสองงวดเนาะเข่าสองงวดเลยไม่ตุ้ย
ค่ะ
งวดแรกเพิ่นให้เจ็ดแปดออกแปดเจ็ด
ค่ะ
งวดนี้ให้สองหาออกหาสอง
ค่ะ
ครับสูงวันเนาะเลยหลวงพ่อเนาะ
หังบ่กลับจักเที่ย
เออนะครับยายก็ฝันเด้ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยสองคนเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
จำ ก็เพิ่นก็ตีให้สองหา
แม่น
อืมที่ให้สองหากันนะครับ
คือกัน
ตรงกับหลวงพ่อเลยนะครับอ่าแม่นทั้งหลวงพ่อแม่นทั้งยายตัวเนี่ยนะครับ
ยายก็ฝันแม่น
แม่นอยู่แล้วหั้งบ่ได้ บ่กลับ
เอ้าเป็นหยังไงยายคือว่าได้
ซื้อบ่กลับ
บ่กลับหั้นแหล้ว
ซื้อว่ากลับเดี๋ยวนี้นะ
ซื้อบ่กลับสองเที่ยนี่ล่ะ
เอาว่าเพิ่น เนาะ
หลวงพ่อโทรมาหาบ่ล่ะแม่
แม่น เอ้าเพิ่นถามอยู่ว่า
เงินได้หลายปานใด
หมานหลายปานใด <laughs> หมานสติสนุกบ่ถูกสนุกบ่ได้กลับ นั่นติล่ะเลขสองตัวหนึ่งเพิ่นว่า
หลวงพ่อว่า
แม่น
อืม
เลขสองตัวหนึ่งว่าซั่นว่า
ครับ มาเลย
โอ้ยๆเอาใหม่แหน่สนุก
เอาใหม่บัดนี้กลับแถว
หลวงพ่อว่าให้ตัว
ที่รัดหารัดล่ะบ่เพิ่นบ่ให้มีตั้งแต่ว่า
อืมนะ
เงินเทวดาได้ยากอยู่เด้โอ๊ยแต่เก่ามันบ่เป็นจั่งซี้แม่ว่าถูกโลดซั้นดอก
ครับ เอานะครับหมอรวยกับแม่ตุ้ยกับว่าเป็นสะพานบุญหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็คงจะ FC ผู้ใดมีโชคเนาะนะพูดย่ายนะครับก็สามารถติดต่อหมอรวยกับแม่ตุ้ยมาได้ได้เนาะ
ค่ะ
ก็เงินทุกบาททุกตังค์ให้ส่งมากก็คงถึงมือคุณแม่แน่นอนนะครับ หรือผู้ใดที่ระบุว่าให้หลวงพ่อไว้จะใส่ในกิจของเพิ่นนั่นล่ะนะครับเนาะก็ติดต่อมาได้คือกันหลวงพ่อว่าสิให้อีกบ่ล่ะยาย
อย่าปาก
อย่าปากเนาะอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ฝาก เพิ่นย้า
เอาเป็นหูกันเนาะ
เออ
เป็นหูกันเด้อนะครับก็ติดตามไว้เก่าล่ะนะครับ อืม
บ่บ่ดอก เดี๋ยวสิ
อืมบ่เว้าเนาะยายเนาะ
แม่นบ่เว้าเลย
เฮาก็ เฮาก็มีดไว้เนาะเดี๋ยวฮอดมือมาเอาแล้วเนาะยายเนาะ
ฮอดมื้อมาแม่นบ่แม่นเราก็ลองเบิ่งอยู่คือเก่าหั้นล่ะ
ครับอ่าอีแม่ว่าฝันตรงวัดเด้
บ่บ่ฝัน
อืมอีแม่ฝันได้ก็คือวันวันที่ว่าเฮาตีกัน
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยนั่นล่ะสองคนบัดทีนี้อุ้มมันก็ให้ ให้ ให้เบิ่งน้องเดี๋ยวเบิ่งน้องบ่ได้ให้อ้าปากขึ้นมา
แต่ว่าเด็กน้อยนอนอยู่แขนยายจังซี่เนาะ
แม่น
สองคนเด้
ผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งนั่งอยู่ฝ่ามือ
สองคนก็สองเลยแล้ว
อ้ายหนึ่งก็อวยไปจั่งซี้บัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าน้องให้ แต่ว่าเพิ่นก็ให้จั่งซั้นน่ะเนาะ
เขาก็ตีถือเลยเนาะไม่ตีเนาะเขาตีให้สองหนึ่งหาเนาะ
ตีของยายสองหนึ่งห้า
อืม
อืมเขาก็ลงให้พร้อมสองหาพร้อมเนาะครับก็เขาทั้งหลวงพ่อเขาทั้งยายเนาะถือว่าฝันดีหักเนาะสำหรับวันนี้วันนี้ก็สิว่า ตามเพื่อเก่าล่ะนะครับแต่ยืนยันอยู่หลวงพ่อว่าก็อย่าปากประสันเพิ่นว่านะครับ เอาก็ไปรู้กันเนาะวันมือวันเว้นก็สิเห็นเราดอกนะครับ ติดตามมาเลยก็ไม่ตุยดีเนาะไม่ตุยเนาะ
ค่ะ
คิดว่าสิกลับอยู่ดอกบาดนี้
อืม
บัดนี้
กลับเนาะพี่น้อง FC กลับน้ำเด้อนะครับ
ใกล้บ่สิกลับ
อืมหลวงพ่อว่าเลขสองตัวหนึ่งก็ซื้อบ่ถือ
สองตัวหนึ่งเนาะก็บ่บ่คือ
เพิ่นว่าเลขเงินเทวดามันเอายากกินน้อยเพิ่นว่าเนาะนะครับก็คือว่าล่ะนะครับ
เสียดายคัก
หลวงพ่อว่าบ่ให้ปากบ่ให้ถามหาบ่ให้หยังนะ
นี่
ให้มาหาแต่แม่อ่อนนี่ล่ะนะครับ
เพิ่นก็ยังว่า
มันมือเว้นเพิ่นสิปล่อยมาดอกให้เพิ่นสิให้
ยังว่าใคร
ก็ฝากไว้ให้ติดตามแม่ตุ้ยเนาะแม่ตุ้ย
ซื้อบ่ถูก
ค่ะ
เลยละวันนะครับหมอรวยช่วยได้นะครับหมอรวยปันโชคนะครับ ฝากติดตามสามช่องนี่ล่ะนะครับ จะได้บ่ได้พลาดเรื่องหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
อืมแม่อ่อนสีสิเล่นได้แล้วแม่บัดนี้เฮามีตามมาตามหนึ่งหนึ่งบ่
แต่ว่า ตามหนึ่งๆพู้นแหล้ว
ตามหนึ่งหนึ่งเนาะ
ตามหนึ่งหนึ่ง
เสียดายเนาะมัน
แม่น
บ่เข้าเนาะกาสิมาวันนี้ก็ได้ เอาลองตามแม่ออนสีก่อนเด้อนะครับเด็กตัวเดียวห้างเดียวหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวไก่มือกระเว้นจังใดจะมาตามอีกทีหนึ่งอืมให้ได้ไว้ทางดีได้อแม่เด้อนะครับ
เนาะ
อัน FC ยังสิได้ซื้อทันเนาะหาซื้อลอตเตอรี่
เออหาซื้อลอตเตอรี่เนาะหาซื้อลอตเตอรี่เนาะนะครับ
จั่งว่า
อืมเดี๋ยวจังใดให้มีโชคมีชัยกัน FC ก็บ่ลืมหลวงพ่อดอก
แต่ว่าบ่ทันบ่ทันกวดเท่านี้เด้11ก็ได้
ครับ <laughs>
ทันได้กวด
FC เพิ่นก็
ได้บ่ทันตรวจติ
บ่
ก็สิคงสิได้มีโอกาสได้ซอยหลวงพ่อเนาะซอยสั่งซอยแปลง
ค่ะ
ซอยพัฒนานะครับเพิ่นมีความเดือดร้อนหยังนะครับ ให้มีโชคก็สิบ่ลืมหลวงพ่อแล้วดอกนะครับก็สิคงสิผ่านแม่อ่อนศรีนี่ล่ะนะครับให้มีโชคมีชัยนะก็ FC ทั่วประเทศเนาะไม่ตุ้ยก็รอเนาะคือว่าจะรอจะสองงวดกับสองงวดไหมมีแปดเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ที่แรกเพิ่นให้เจ็ดเพิ่นให้เจ็ดแปด
สอง เพิ่นให้เจ็ดแปดออกแปด
แปด
ออกแปดเจ็ด
เจ็ด
ออกแปด
วันนี้สองห้าออกห้าสอง
ออกห้าสอง
คือว่าย้ายก็คือว่าวาง
ซื้อบ่
มือเลขออกย้ายก็ได้สองศูนย์มาอีกเด้
เอ้า พระวัดบ้าน
อืม นี่ติเอา
มื้อวานนี่เดะเพิ่นบอกมื้อวานนี่เดะ
เด้
ออกออก
ไปโจมพาข้าวออกมา
ออกมือเลขออกบอก
เพิ่นสันข้าวแล้ว อั่นโยมแม่เสี่ยงเบิ่งเอาเบิ่งแหน่เด้อ20เพิ่นว่าถูกหลายปานใดเพิ่นก็ถามคือกันบ่บ่ถูก
ที่บอก เป็นได้มาแต่หม้องแม่นๆแต่ว่าถูกแต่ว่า
เออก็มองแม่นๆเนาะโอ้คุณแม่เนี่ยหาเรื่องเก่งว่ะ
เพิ่นให้ช้าเนาะ20ก็มื้อวานเลขออกบ่แม่นติยาย
มื้อวานนี่ล่ะ
อืม
สันข้าวแล้วนั่นล่ะเพิ่นบอก
เพิ่นเลยบอก เพิ่นเลย
คันเรานั่นก็ซื้อทันอยู่ดอกเนาะ
เอาเดี๋ยวตามซึ่งสมองเนาะให้เนาะยายแล้วก็ เป็นคนที่ดวงกำลังขึ้นเนาะ
หมานหลายปานใดล่ะแม่ว่าซั่นโอ๊ย
ก็มีแต่มาได้ยังไง
บ่ได้ซื้อ ก็ก็ได้ซื้อแล้วเนาะก็
มีแต่หม้องแม่นๆ
ช่วยเป็นตัวเฮานะครับ
คันแม่นอันนั้นคันแม่นซื้อเป็นถือเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะ
แม่นอยู่
แม่นอยู่แม่เนาะ
มีแต่หม้องแม่นๆเนาะ
อืม
แม่น
แม่อ่อนศรีนะครับเพิ่นว่าตามหนึ่งหนึ่งก่อนเนาะฝันน้อยๆอยู่มือเนาะก็ได้น้อยสองคนก็ตีหนึ่งหนึ่งแต่ว่าตามอีกจักงวดก่อนนะครับบ่ได้รอเลยหลวงพ่อก็ถาก่อนเนาะหลวงพ่อว่าอย่าปากนะครับ อืมหอนมือเห็นดอกของดานะครับอย่าถามหาว่าอยู่ไสถามแตะแม่อ่อนเท่านี้ล่ะนะครับ อืมก็คงมีโชคแบ่งปันพี่น้องซี่เก่าทางมาเลยกันแม่ตุ้ยก็ติดตามให้นะครับ อืมจะพยายามให้ได้ไวๆเนาะให้หลวงพ่อโทรมาไว้ก็ได้ไว้แต่ก็อยากให้ยายตามให้ไวๆอยู่เพื่อว่าพี่น้อง FC จะได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ อืม
เพิ่นได้เพิ่นก็บอกโลด
ตีเมียก็ได้มันบอกว่าเต
นะ
อืมนะครับ ถือว่าสุดยอดนะแม่ตุ้ยเนาะ
ก็ก็โทรถามเพิ่นอยู่นี่ได้ตัวดีไป
ค่ะ
<laughs> ถามซื่อบ่เอา
ถามถึงว่าดิโต้มาให้
ถามซื่อๆบ่ถูกจักเที่ย
เออธรรมดาหลวงพ่อเราให้อยู่เด้อไอ้ให้ไปได้ก็ว่าเอาไงว่าเลขสองตัวหนึ่ง
บัดนี้คือยายคือสิกลับอยู่ดอกบัดเที่ยวรอบสามบัด
เออกลับฮอดแม่ตุ้ยพุ่นแล้ว
คิดว่าอยู่นั่นล่ะ
คือสิบ่พลาดดอกว่ารอบสาม
อืม
เอาเที่ยวที่แรกก็บ่กลับคือกันเด้กับยาย
เออแม่ตุ้ยเก่าเนาะ
ก็ซื้อแต่ว่าบ่ถูกบัดที่แรกเอาแต่78คือกัน
วันนี้ใครอยู่เพิ่นขับอยู่เนาะแม่ตุ้ยพอได้ใช้อยู่นะครับ อืม
สิได้แต่เซ็นนี่
ทุนแต่ทุนเพิ่นว่าทุนมาหลายช่วงนี้ลูกเพิ่นก็ยากคือกันนะครับ อืมนี่ซี่ก็บอกว่าตามแม่อ่อนให้เด้อแม่อ่อนให้เด้อหลวงพ่อคือแม่นนะแท้ว่าซั่นน่ะ
เขาเจ้ามักมันมีคู่เดียวเนาะเลขบ่หลายตัวแม่ยายคนมักมักเลย
อืม แม่น
อืม
แต่คู่เดียวหลวงพ่อเราไม่หลายตัวแม่
มันบ่หลายเนาะคู่เดียวนึงเนาะมันซื้อง่ายแท้
ซื้อง่ายอยู่นี่เนาะ
มันบ่หลายเนาะ
อืม
มันออกมาแล้วมันง่ายอยู่แล้ว
มันก็กลับไปซื้อกลับแล้วก็มันได้เนาะ
เออ มื้อใดครับแม่แม่
บ่กลับบ่บ่ได้กลับจักเที่ย
ตุ้ยเนาะ เมื่อเนาะว่าฝ่าวลงฝ่าวลงเด้อ FC สิบ่เห็น
นั่น
พอ FC ถามมาแต่ตองงวดพุ่นเด้
ติเขา
ว่าเลขหลวงพ่อได้ไปหลวงพ่อได้ไปเนี่ย
เขาเจ้าเห็นมีคู่เดียว
เพิ่นเฮาได้เกือบมื้อได้ออกเนาะก็แต่ว่า FC ก็เบิ่งหลายเลยสองมื้อนั้นนะครับบ่ได้มีโชคอะเอานะครับจังค่อยติดตามต่อเนาะนะครับบ่ได้อยากให้ค่าชากาแฟก็จะค่อยติดต่อมาเด้อนะครับอ่าขออนุญาตเว้าอีกครั้งหนึงนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่เนาะนะครับ
ค่ะ
หน้าที่ทั้งผู้เจ้าของช่องเลยนะครับก็คือว่าเฮามาตามเรียกบางที่เฮาก็อยากให้ผู้เพิ่นให้ในทางมีโชคให้เงินใส่นำนะ
ค่ะ
เพื่อเฮามาเวลาเฮาก็สิบ่ได้อายเพิ่นแม่นบ่ล่ะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมให้เพิ่นได้ใส่ติดไม้ติดมือแหน่ผู้เพิ่นหาเพิ่นก็อยากหาให้เด้อยากฝันให้เด้แต่ว่าทางเฮาเนี่ยก็มีหน้าที่หาเนาะหาแนวทางให้ก็คือเป็นปากเป็นเสียงแทนยายว่างั้นซะไปเนาะแม่ตุ้ยเนาะอืมพี่น้องก็อย่าถือสาเด้อนะครับก็ถือว่ามาเลยทำหน้าที่ซะไปกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกระบอกเสียงแทนได้นะครับผู้ใดอยากนี่ล่ะ
ดวงยายกำลังมาตั่ว
ซอยอืม กำลังมาหมอหมอกับแม่นทันเด้หมอหมอท่วงเนาะว่าใหญ่
ดวงกำลังมาคักพู้นแหล้วเนาะ
ว่าใหญ่เฮียนที่มีโชคเขาที่ได้นะครับ
เออ
แม่น
ก็มาตั่วเข้าซุงวด
เสียแต่ซื้อหน่อยเนาะยายเนาะ
มันเข้าซุงวดแหมโชคเข้าก็แม่นตั่ว
ซื้อหน่อยซื้อว่ากลับเนาะ เขาแม่นแม่นแม่นหมอ
มาซุงวดแหมก็
คนก็ฝัน
หมอแม่นเนาะ
โชคอยู่
เกี่ยวเดะฝันเกี่ยวว่าคนเรือนเจ้าหลายหลาย
น่ะ
ก็บ่คิดว่าสิได้ม้างเรือนเนาะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ยาย
เป็นหยัง65
อืมหัวขาบ่ออกเนาะ
บ้านเลขที่ 65
มันบ่ออกที่เราไปมัน
อันบอกเลขหลวงพ่อเนาะคือว่าอันได้ลงเลขหลวงพ่อแล้วอาจจะฝันน้องกลนะอืม เอาก็ตามเลข
นอนคืนใดก็กราบอยู่ดอกหัวบ่อนซุเที่ย
เด้ นอนเฮียนไม่ฝันไปยาย
บ่บ่ทันฝัน
แต่ว่าก็มีหกเนาะขึ้นไม่ก็มีหกเลยก็ถือว่าแห้งอยู่ฮะแห้งอยู่นะครับเฮียนหลังเนี่ยเนาะเอาก็ตามเลขเก้าตัวนั้นมันมีตัวเฮาเนาะ
แม่น
จ้ะ
ที่ว่าอันย้ายว่าฝันว่าได้หน่อยสองคนอยู่มือเพิ่นนะครับผู้หนึ่งไอ้ายนางเวิงนะครับ ผู้น้องให้นะเด็กน้อยสองคนก็ได้ตีหนึ่งหนึ่งแย่ไว้ตามจักงวดหนึ่งนะครับสำหรับเลขหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับ
ตามลองเบิ่งอยู่ดอกมัน มันบ่ได้กลับแหมเนาะ
ครับผมนะครับ แล้ววันนี้เรียกหลวงพ่อก็อย่าฝ่าปากกันว่า
เที่ย
ไปได้เดี๋ยว
เที่ยว
เดี๋ยวเห็นรถดอกกันว่า
ฟ้าวปากเดี๋ยวได้สิสิเห็นดอกว่า
นะครับ อืมเอานะครับเดี๋ยวมาเลยตามไปด่วนๆเด้อนะครับ
เบิ่งใส่กันอยู่ล่ะกับวัดบ้าน
อืมขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อนะที่แบ่งปันในทางพี่น้องที่
ว่าให้
จ้ะ
ไปโชคกันมานครับ
เพิ่น ให้เพิ่นฝันนี่ก่อน